สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะทุกคน
วันนี้จะมากิน
วันนี้จะมากินส้มตำกับน้องกฐินนะคะ น้องกฐินชวนมากินส้มตำด้วยไงนัดกันวันนี้ไง คุยกันแต่เมื่อคืนนี้แล้วว่าจะมาวันนี้ แล้วก็วันนี้มากินวันแรกที่มากินกับน้องกฐินใช่ไหมน้องกฐินใช่
ใช่ค่ะ และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราสนิทกันเออ
ใช่เราเจอกันสองครั้งเมื่อวันนั้นเราเจอกันอยู่ร้านเหล้าแหละแล้วกลับมาเจอกันเมื่อคืนนี้คือครั้งที่สอง
ร้านเหล้าเหมือนเดิม
ร้านเหล้าเหมือนเดิมก็เมาเหมือนเดิม จะมาวันนี้เราจะมากินส้มตำให้ดูนะคะ
จะมีส้มตำตำถั่วกะปิหมูกรอบจ้า
ตำ อืมแล้วก็ปลาดุกย่างหนึ่งตัว
มามา
ตัวละยี่สิบห้าบาทนะ
<laughs> จะบอกว่าถูกหรือแพง
เออมันก็แพงแล้วยี่สิบห้าไงเออแล้วก็ตำปูม้ากับ
ตำถั่วกะปิหมูกรอบ
ตำตำถั่วแล้วก็อันนี้ทอดปลาอะไร
ปลาเด็ก
ทอดปลานิล
พี่น้องครับ
อ้าวเอา
แม่งเหมือนซอยจุ๊บเมื่อคืนอีกแล้วครับพี่น้อง กินข้าวไม่เรียกแล้วมาได้กินข้าวน้ำหลวงน้ำหลานเด้อ
<laughs> เจ้าที่ขอแล้วเนี่ย
มาเด้อพี่น้องไปกินข้าวเด้อ ก็เมื่อคืนเนี่ยกินซอยจุ๊บกับความเลย
เออ
ถ่ายช่องพี่หนึ่งนะคะเมื่อคืนถ้าใครเห็นถ้าเขาถ้าเขาไม่ตัดออกนะคะจะเจอตอนน้ำพริกคว่ำลงพื้นเลย
เออ ใช่ อืม
แบบตั้งอยู่ดีๆก็คว่ำอย่างเงี้ยแหละค่ะ
ต้องพัก
ต่อต่อเอาใหม่เอาใหม่
ขาวๆน่ากินมากเอาใหม่อัดใหม่ไม่รู้ยังไงเอาตัวเก่าก็ได้
เอาแล้ว
เดี๋ยวค่อยไปแซ่บเนาะ
น้ำเต้าหู้อยู่นั่นเหรอกับอะไรของมึงอะน้ำขิงน้ำอะไรมึงวะ
กินขนมจีนเอาขนมจีนไหมคุณอาทิตย์
กินเค็มไม่ได้ไม่ต้องกิน
เอาเยอะๆจะได้อ้วน มีเมตามินนะขนมจีนอ่ะเขาเอาข้าวมาทำนะเนี่ย
เอากินกินมันยิ่งอ้วนเลย
ตรงนี้เราหยุดงานนะคะเราทำร้านตัวเองก็จะเจอเราบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะเจอพี่เฟิร์น
ไม่เน้นข้าวเหนียวนะเน้นขนมจีนมากกว่านะวันนี้
แม่ เด็กเส้นเด็กเส้น
ใช่ไหม
บิลลี่ตัวเล็กเนาะ
ลอง
เป็นเขาได้เนาะ ความสูง
เอากินหางคนตัวเล็ก
พี่บิลลี่สูงเกือบเท่าหนูแต่พี่จิ๋วอะตัวเล็ก
อ๋อเขาเย็บจากคล้ายไส้ด้วย
ตรงไหนบิลลี่ตรงไหนบิลลี่
บิลลี่ผมแดง จิ๋วผมดำ
มีมัดจุกหรือเปล่า
อ่า
เอาบิลลี่มัดจุก อายุเท่าไหร่
นั่นแหละว่าที่ร้านเคย น้องน้ำหวาน
อร่อย
สี่สิบสาม พี่จิ๋วสามสิบแปด หน้าเขาเด็กมากเลยนะ คำใหญ่ๆแต่ก็มีมะเขือเทศนำ
อร่อย จะอิ่มแล้วเด้อนี่เด้อ
เบิดมือกินได้
ว่าภาษาภาคกลางกับภาษาอีสานปนกันนะคนลบคนที่ฟังกับ เข้าใจอยู่แล้วใช่ไหม
เชื่อว่าจะมีคนเข้าใจ เพราะส่วนมากก็ภาคกลางว่ะ
ใช่
เข้าใจบ่เข้าใจบ่เขาเว้านะฮู้เรื่องบ่ฮู้เรื่องบ่ บ่ฮู้เรื่อง
ว่าภาษาอีสานละม่วนเนาะ
กดกดตกลงนะ
ถูกไหม
ตกลงนั่นแหละเออเร็วต่อ
อ๋อ
ไปฟังภาษาอีสานออกแน่พี่น้อง กินตัวเองต่อไป
อืม แซ่บไหมน้องกระถิน
แซ่บ
แซ่บหลายเนาะ
ยำ
ส้มตำนี่กินจังใดกับบ่เบื่อกินได้ทั้งปีทั้งชาติเนาะ
เบิดมือ ย่ำก็เจ้าเกี่ยวเขาก็เจ้ากินได้ กินอยู่ตรงหน้าให้แซ่บ
เนาะบรรยากาศมันให้อยู่อันนั้นไงล่ะ
อ่า
กินตอน ตอนเย็นๆไงจะเข้าเย็นๆแล้วเนี่ยจะหกโมงแล้วเนี่ย
เล่ม เล่มจนกระมังแตกก็ต้องล้างเลย มะเขือกับมะย่างพริกกับมะย่างจักเม็ด
นะ ใช่ครับ
กินปลา
เอ๊ะบัตรใหม่บ่ นี่แล้วล่ะ จักบาท
ร้อยเดียว
เสียเงินอยู่ว่าเล่นเลยสามมือก็เสีย เอ ที เอ็ม สี่มือก็เสียเอามายึดแต่จะเป็นหยัง
มาเสีย
เอามาเก็บไว้นำพ่อก็ได้ เวลาจะใส่ก็ให้เทื่อละร้อยพ่อ
ใน
อร่อย
ขี้มัน
เอา พากัน
อันนี้กินพุงมัน พุงมัน ปลาดุก
จะกินปลาเนี่ยนะคะ จะกินหัวจะกินหางก็อย่ากินก้างมันก็พอแค่นั้นแหละจะติดคอตายนะจ๊ะ
อายันกับบ้านนี้
เอาขนมจีนไหม เดี๋ยว
พอแล้ว บ้านนี้เราไม่มีอะไรกินอร่อยอร่อย
เอาเอาปลานิลมาโซหน่อย
เออเอาเลย
รู้ตัวใหญ่นะ
โอ้
เนื้อเน้นๆตกเองเลย
เอา เอาข้างหน้าไปสวยเองหัวน่ะสวยกว่ามึง
กรอบ อร่อยมากเลยปลานิลสวย ตัวใหญ่
แล้วก็หน้าเลย
ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าหน้าน้องกะทินี้นะปลานิลเนี่ย
ดูดิปลาเนเนจ้าปลาหน้าดูดิ
เนี่ยใหญ่มาก กรอบนอกนุ่มในอร่อยกรอบกรอบมากินกับส้มตำมา คนละครึ่งกับน้องกฐิน เอายกให้ตัวใหญ่ กินให้หมดด้วยรับผิดชอบด้วย
เออ
อันนี้มันหัวมันนะคะ ไอ้ดาว อันนี้หัว หัวมันกรอบ
บ้าเลย
อร่อย อร่อยมาก
อืมอืมอืม
กินเยอะๆนะ
แคบหมูต้องเข้าแล้วจ้า
ขออนุญาตใส่มือเด้อ วัฒนัทซ้อน
แม่ดูพ่อ
เอามือแล้วกินแซ่บกว่าเนาะ
ได้ความนวดในมือเจ้าของ
แม่น ผักสะอมผักสะอมไหน ผักสะอม
เออเริ่มเลยเลย
กินผักสะอมให้ดูนะคะท่านผู้ชม
คุณได้คิดว่าจะไปกินข้าวกับบ่าวอย่าบ่าวกินเยอะ
เออ โอ้ย ซ้อนตกนะ แซ่บไหม
ล่าสุด
แซ่บแบบสมัคร อืม สมัครเนาะ มันแซ่บหลาย อ่า อืม <coughs> อันนี้เขาห้อง เขาหอมไป อร่อย อืม อืม กระถินนี่กินเบาๆเลยกระถินอ่ะ
เริ่มไปเริ่ม เริ่มมีน้ำมูกน้ำตาไหลแล้วเริ่ม เริ่มออกอาการแล้ว
แซ่บ แซ่บหลาย พริกโดดนะบ่แม่นพริกโดดเด้อนี่เด้อพริกส้มตำ
แซ่บน้องเอ้ย กินได้เรื่อยๆบ่อิ่มง่ายคือหมูกระทะเด้อ
รุดรุดพุดเลยแบกส้มน่ะ แซ่บหลาย
บ้านนี้บ่เปลืองเขาเด้อ เด็ดเส้นอย่างเดียว
อร่อย แซ่บ แซ่บบ้าง
แซ่บแซ่บหลาย
ขาดบ่ได้คือสะอมเลยได้อันสะอมของโปรดได้สะอม สะอมของโปรดเรา เดี๋ยวจะม้วนให้ดู นี่ สะอมรุดพุดรุดพุดเลยสะอมเนี่ยอืม ดูให้ดูนะ นี่เนาะ แซ่บ อืม จับแบบนี้แล้วก็ม้วนเข้ากันแบบนี้ใช่ปะ
นะ
เออ
ทำยังไงรถ
เอาให้น้องกระถินจะครับเอา เป็นยังไง เสียบบ่
แซ่บหอม
เสียบเนาะ ออกขมๆนิดนึงเนาะขมแซ่บๆเนาะสะอม
อันนี้มันยังอ่อนยุ่มอมมันนะ
บ่ มันบ่ขมอยู่แล้วเนาะ
แต่ว่าตรงนี้มันสีเข้มนะมันสีขมเด้อพี่น้อง
อืม แซ่บหลายเลย แซ่บ เพราะมันจะได้ ห้าโหลดเสร็จแล้วมันจะถูกแล้ว แซ่บ กินไปกินมาก็จะอิ่มละบัด
อย่าลืมเด้อผู้ใดอยากมาสองคนก็มาได้ที่นวมินทร์นะจ๊ะ ร้านใต้สะพาน ทางเส้นตัดตัดนวมินทร์
ถ้ามาทางโนนจันทร์ก็ตรงมาเลยอยู่ซ้ายมือ
แม่น
ตรงข้ามกับหน้าเล็กไวลู่นี่แหละ
กระถิน
อยู่ใต้สะพาน
ไอ้ดูอยู่ที่นี่น้ำพ่อแพ็คเท่าไหร่วะตามดู พ่อเอามาแพ็ค
หกสิบห้า
ฮะ
หกสิบห้า